สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนกันเรื่องสีเอกรงค์นะครับ สีเอกรงค์คืออะไรสีเอกรงค์ก็คือการใช้สีแท้สีใดสีหนึ่ง ที่แสดงความเด่นชัดออกมาเป็นหลักครับ ส่วนสีที่จะนำมาใช้นะครับ จะต้องผสมกับสีหลักทุกครั้งก่อนที่จะมาระบายนะครับ และที่สำคัญนะครับ จะต้องใช้สีไม่เกิน 5 สีครับ ครับสี 5 สีที่ผมพูดถึงนะครับ ก็คือการใช้สีในวงจรสีที่ใช้สีใกล้เคียงกันกับสีหลักครับผม ครับ เมื่อมองในงานภาพวาดนะครับ ก็จะเห็นว่าจะดูเหมือนว่าเราใช้สีเดียว แต่มีหลายค่าน้ำหนักในภาพครับผม ครับ และผลงานชิ้นนี้นะครับ ผมก็ได้เลือกใช้สีม่วงในการออกแบบภาพครับ ก็จะสังเกตได้ว่าในตัวภาพจะมีน้ำหนักอ่อนและเข้ม แต่ก็ยังเป็นการคุมโทนในการใช้สีเดียวครับ